ธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ Best Practice ตำบลคลองคูณ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร
กระผมนายสุพจน์รัตนรุ่งเรืองในอำเภอตะพานหิน อำเภอตะพานหินของเราปัจจุบันได้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนนโยบายธนาคารขยะต้นแบบ ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่อำเภอตะพานหิน โดยปัจจุบันอำเภอตะพานหินของเราได้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จำนวน 12 แห่ง โดยจากการประชุมคณะกรรมการจัดคูณและมูลฝอยอำเภอตะพานหิน ได้มีมติเห็นชอบให้ธนาคารขยะ สวัสดิการช่วยเพื่อนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณ ได้เป็นธนาคารขยะต้นแบบของอำเภอตะพานหิน เนื่องจากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณ ได้มีรูปแบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และมีสมาชิกสมัครเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง ในช่วงระยะที่ผ่านมาของทุกๆเดือน แสดงให้เห็นว่าประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย และความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีการนำขยะที่โดยปกติแล้วจะนำไปทิ้งให้สูญเปล่า ก่อให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่ มาแปลงเป็นมูลค่า โดยการนำมาขายให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณ ซึ่งนั่นก็คือการปลูกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชน และเยาวชนในพื้นที่ได้มีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อสังคม และส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการดีๆ อย่างต่อเนื่อง โครงการธนาคารขยะต้นแบบ ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ส่งเสริมนะครับ
การจัดทำ MOU ธนาคารขยะตำบลคลองคูณ การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การดำเนินการรับซื้อขยะรีไซเคิล
สวัสดีค่ะดิฉันนางนพวรรณ ขุนช่วยบ้านเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณนะคะดิฉันเป็นสมาชิกของธนาคารขยะตำบลคลองคูณซึ่งสมาชิกวันนี้นะคะเป็นวันครบกำหนดที่จะนำขยะของเราเนี่ยมาจำหน่ายกันนะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณของเรานะคะ ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ฝนตกพรำๆนะคะแต่ก็ยังมีสมาชิกนำขยะนะคะที่ไม่ใช้แล้วนะคะมาทำให้เกิดรายได้นะคะซึ่งอันนี้นะคะเป็น บอกแจ้งให้สมาชิกทราบนะคะว่าอะไรที่ธนาคารขยะของเรารับซื้อและไม่รับซื้อนะคะสมาชิกก็ ทราบแล้วก็คัดแยกมาจากบ้านเลยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของการทำงานของเจ้าหน้าที่นะต่อไปดิฉันจะขอ นำชมนะคะ ขณะนี้ท่านก็มีสมาชิกนะคะนำ ขยะจากที่บ้านนะคะมาจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้นะคะ ขณะนี้ก็จะเป็นการคัดแยกนะคะแยกสินค้าแต่ละประเภทนะคะพลาสติกขวดนะคะแล้วก็ ในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ ช่วยกันลงบัญชีนะคะค่าลงหนักก็ลงบัญชี นะคะ ทำใบเสร็จรับเงินให้กับสมาชิกนะคะ ที่ ขายขยะมาจำหน่ายกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณของเรานะคะหรือธนาคารขยะอบตคลองคูณ เจ้าหน้าที่ก็ ยิ้มนะคะมีคนมาขายเยอะนะคะ สมาชิกก็มีความสุขมาแล้วมีรายได้นะคะได้ช่วยเหลือแบ่งปันกัน นะคะเพื่อนช่วยเพื่อน เพราะว่าเรามีสวัสดิการช่วยเหลือในเรื่องของ ฌาปนกิจของธนาคารขยะอบตคลองคูณนะคะขณะนี้ก็มากันเรื่อยๆนะคะแชร์ไปที่ มีรถยนต์นะคะนำ ขวดพลาสติกมาอีกนะคะเต็มรถเลยนะคะแสงแดดเริ่มออกแล้วนะคะประชาชนเราก็เริ่ม นำขยะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูรถนะคะ เต็มรถเลยนะคะ 5เลยเหรอ ทุกคนมีรายได้นะคะ รักและสามัคคีกันระหว่างเจ้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณแล้วก็ประชาชนในตำบลคลองคูณ สวัสดีค่ะ
การดำเนินการฝาก ถอน
สำหรับสมาชิกที่นำขยะมาขายกับธนาคารขยะของเรา เมื่อครบ 6 เดือนก็จะสามารถถอนเงินกับเราได้ และอยู่ในประกันชีวิตอีกด้วย แต่การถอนเงินจะต้องมีเงินติดไว้ในบัญชี 300 บาท เพื่อเป็นเงินประกันชีวิต ถ้ามีผู้เสียชีวิตทางธนาคารขยะของเราก็จะมอบเงินสวัสดิการให้กับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ เป็นจำนวนเงิน 50 บาท คูณกับสมาชิกที่อยู่ในประกัน ณ เวลานั้นครับ
การมอบเงินสวัสดิการเพื่อนช่วยเพื่อนให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ของสมาชิกที่เสียชีวิต
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง นะในตำบลคลองคูณในแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับ เราได้รวบรวมขยะมาขายนะตามที่อบต.ได้รับ ซื้อเนี่ย ก็จะได้ประกันชีวิตครอบครัว ในครอบครัวคนเราก็จะได้ประกันชีวิตเป็นโครงการที่ดีครับที่ทางอบต.ได้จัดขึ้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ช่วยกันก็ทำให้ บ้านเราสะอาดขึ้นแล้วอย่างเราก็ได้เงินขึ้นเลย300ไปแล้วนะแล้วก็เกิน6เดือนเนี่ยก็สามารถที่จะถอนออกไปใช้ได้นะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะต้องเหลือติดบัญชีไว้300เพื่อที่จะเป็นการประกันชีวิตให้กับตนเองเนี่ยเป็นส่วนดีนะครับส่วนดีแล้วเราก็มีขยะมาขายทุกเดือนราคาที่ทางอบต.รับซื้อเนี่ยก็คือราคา ของวงพาณิชย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราอย่าไปมองข้ามนะอย่าไปมองข้ามเล็กๆน้อยๆขวดเราแล้วเรามาขายทุกเดือนทุกเดือนเราสามารถที่จะแยกขยะได้ เราชาวไร่ชาวนาเศษเหล็กเอามาขายที่นี่โลนึงประมาณ7 บาทขวดแตกขวดขาวพลาสติกขวดยาอะไรเนี่ยเก็บขายได้หมดครับ เนี่ยน้ำแม้กระทั่งน้ำมันพืชได้หมดเนี่ยกระดาษเราเก็บเนี่ยนะครับรวบรวมกระดาษเศษกระดาษเนี่ยมัดนี่กระทั่ง กล่องนมก็ยังขายได้นะครับ ไม่ต้องไปทิ้งให้ เลอะเทอะและไม่ต้องไปเปลืองให้รถขยะต้องไปเก็บนะเราก็แยกเพราะฉะนั้น บ้านเรือนเนี่ย ที่สะอาดเพราะว่า พอนำขยะมาขายเราก็จะมีความรู้ในเรื่องของการแยกขยะ นะเศษกระป๋องเศษอะไรนี่ขายได้หมดทุกอย่างนะที่เป็นขยะขายได้หมดก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ได้มาร่วมกัน นะนำขยะมาขายได้เงินด้วยบ้านเราก็สะอาดด้วยแล้วก็ชุมชนก็สะอาดนะครับก็ต้องขอขอบคุณอบต.คลองคูณนะครับที่ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมานะอย่างน้อยพี่น้องเราก็เดือนนึงก็มาพบกันครั้งก็สนุกสนานมาแล้วก็มาพูดคุยกันอะไรกันนะครับ
คุณป้าคิดยังไงกับโครงการนี้
ดีจ้า มันดีหลายๆอย่างเนาะได้มาเจอกันอะไรกันรวมกันเงี้ยแล้วขยะก็ไม่มีที่เกลื่อนที่เคยเกลื่อนบ้านนะเกลื่อนถนนไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ รายได้เสริมดีมากจ้า
วันนี้เดือนนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยวนี้ก็200-300
ครับสุดท้ายนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณได้ดำเนินการตามนโยบายจังหวัดสะอาดปราศจากขยะของจังหวัดพิจิตรครับผม ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เนี่ยรู้จักการคัดแยกเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนและของประเทศไทยเพื่อประเทศไทยเราครับ